แกงปลาแห้งใส่ผักคาดพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาแกงปลาแห้งใส่ผักคาดพี่น้อง แกงปลาแห้งใส่ผักคาด มา หม้อเดือดแล้วก็เอาปลาแห้งลงพี่น้อง รอกินนำกัน แกงปลาแห้งใส่ผักคาด รอกินนำกันครับผม ถ้าปลาสุกก่อนจักหน่อย ใส่หมากบวบนำจักหน่อยพี่น้อง นัวๆ ผงนัวเข้าไปพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย ตามด้วยน้ำปลาแดก ตามด้วยน้ำปลาแดกพี่น้อง แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้จักหน่อยก่อน บักบวบสุกก่อน ใส่มะขามเปียกจักหน่อยพี่น้อง ให้มันออกรสชาติส้มๆ จักหน่อย บ่ต้องส้มหลาย ปลาสุกแล้วก็เอาผักลงพี่น้อง ผักคาด เอ้ย เดี๋ยวผักมันก็ยุบ ผักคาด ผักอีตู่ ใส่เข้าไป ซดน้ำมันฮ้อน เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง แกงปลาแห้งใส่ผักคาด ใส่หมากบวบ